สาวรีวิวจ้างเพื่อนเที่ยว 6 วัน 5 คืน เจอหนุ่มหล่อดูแลดีสุดฟิน คุ้มจนต้องบอกต่อ กลายเป็นอีกหนึ่งโพสต์ที่ถูกพูดถึงในวงกว้างหลังจากที่สาวรายหนึ่งได้รีวิวการจ้างเพื่อนเที่ยว โดยเป็นการจ้างหนุ่มหน้าตาดีเจ้าของเพจ ให้ผมไปเป็นเพื่อนณอุบลราชธานีที่บริการดี จนเธอการันตีเลยว่าต้องลองดูสักครั้งถึงจะรู้เอง ซึ่งเธอได้โพสต์ข้อความว่า วันนี้ดิฉันจะมารีวิวเพจให้ผมเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีแฮชแท็กให้ผมเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานี ซึ่งจะบอกสั้นๆก่อนว่าลองดูสักครั้ง และจะแบบ Amazing 5 วัน 6 คืนเต็มๆ ที่เราจ้างน้องให้ไปเที่ยวทำบุญเป็นเพื่อนที่บึงกาฬเพราะเราไม่เคยไป และไม่สะดวกขับรถคนเดียว งานเราเยอะต้องส่งเมลตลอดเวลาไม่สามารถขับรถได้ จะบอกว่าน้องน่ารักมากๆ เราพาน้องดื่มทุกวันตี 2ตี 3ใช้ชีวิตแบบแทบไม่ได้นอน พานอนตี 3ตี 4ตี 5สายๆต้องตื่นย้ายโรงแรมละ เพราะไปช่วงหยุดยาวโรงแรมเต็มทุกที่ แต่น้องไม่เคยบ่นเลย วงเล็บอาจจะบ่นในใจไม่วะ ช่างเถอะฉันไม่ได้ยิน เวลาถามทุกครั้งพี่อยากดื่มต่อ พี่อยากไปนนพี่อยากจะทำนี่ คนนี้จะมาหา พี่จะไปหาคนนั้น น้องจะตอบประโยคเดิมๆว่า ได้ครับผมตามใจพี่ ซึ่งปกติเขาทำงานต้องมีเวลานะ 4-5 ทุ่มเขาควรนอนแล้วไหม แต่ไม่จ้ะ เพราะไปกับดิฉัน ต้องสุดทุกเรื่อง ยิ่งวันที่ไปทำบุญวัดป่าด่านวิเวกยิ่งโหด ต้องขับรถตามขบวนรถผู้ว่าให้ทัน เพราะเราสองคนก็ไม่รู้จักทาง หลงอัดเกม และต้องตื่นอาบน้ำตี 3:40 นอนก็ตี 1ตี 2ละ แต่น้องก็ทำได้เฉยเลย แล้วมีโปรโมชั่นอีกนะจ๊ะ คือพอสนิทกันละดิฉันเมามากๆ ดิฉันก็แบบระบายความในใจให้น้องฟังเฉยเลย ในฐานะผู้จ้าง แม่งเอ้ยโคตรคุ้ม นั่งร้องไห้ก็มีแมเยอะ เรื่องเล่าเยอะเหรอ ไม่กูนี้แหละเยอะชิบหาย สงสารน้อง เวลามีคนมาหาเรา หรือเราไปหาใคร น้องก็เข้าได้กับทุกคน โอเค เก่งผ่าน น้องน่ารักถึงขนาดว่า น้องเป็นคนแพ้ไข่กับขนมปัง แต่ดิฉันที่ยังมีความฉลาดพาไปคาเฟ่สั่งขนมปังชีสน้องก็ทานจ้า และก็มาแพ้ในรถผื่นขึ้น และน้องก็ค่อยกินยาที่ต้องพกติดตัวตลอดเวลา อันนี้รู้สึกผิดและสงสาร ตอนแรกเลย เราคิดว่าไปกับคนแปลกหน้าคงเกรงๆแปลกๆ แต่ทำไงได้ ก็เราตัวคนเดียวมันสุดวิสัย ก็ต้องลองแหละ ช่างมันอะไรแบบนี้ แต่พอลองแล้ว ว้าว โอ้ my god เพิ่งได้รู้เหมือนกันว่านี่แหละว่า การที่เราได้ไปไหนมาไหน ใช้ชีวิตกับคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาเลย แม่งโคตรมีความสุขที่สุด สุดๆคนอื่นเป็นยังไงเราไม่รู้แต่สำหรับเราเราชอบแบบนี้เหมือนเราหลุดไปใช้ชีวิตในโลกจินตนาการอีกใบหนึ่งเลยน้องดูแลดีมากๆนะทุกๆเรื่องไม่มีบกพร่องเลยตามใจทุกอย่างยกเป๋ายกของหนักๆทั้งนั้นน้องทำให้หมดไม่แปลกใจเหมือนกันที่เขาเปิดเพจนี้ขึ้นมาที่สำคัญน้องยิ้มหวานมากยิ้มและทำให้โลกสดใสพี่เองก็หวั่นไหวนิดหน่อยถึงปานกลางสุดท้ายท้ายสุดลองดูนะคะถ้าคุณไม่มีใครลองให้น้องเขาไปเป็นเพื่อนนะแฮชแท็กให้ผมไปเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีแถมตอนส่งท้ายคุณพ่อคุณแม่น้องมารับคุณพ่อคุณแม่น้องก็น่ารักมากพูดจาดีอบอุ่นคุณพ่อชมดิฉันด้วยว่าสวยน่ารักดิฉันชอบตรงนี้แหละท่านบอกว่าจะไปที่ไหนอีกทริปต่อไปที่ไหนให้พาน้องไปได้เลยนะตามสบายไม่ต้องเกรงใจโทรหาน้องได้เลยเฮ้ยคือดีแท้ว่าซึ่งทางด้านเจ้าของเพจก็ได้ให้ข้อมูลต่างๆไว้บนโพสต์ปักหมุดของเพจระบุว่าที่ตนทำเพจขึ้นมาเพราะแค่อยากไปเป็นเพื่อนแค่ในจังหวัดอุบลราชธานีแต่ว่าถ้าอยากชวนไปต่างจังหวัดขอคุยรายละเอียดแบบละเอียดหากตนโอเคก็สามารถไปได้โดยในเพจมีตนอยู่คนเดียวเท่านั้นพร้อมทั้งชี้แจงว่าเวลาเที่ยวนั้นจะไปในแบบเพื่อนเท่านั้นไม่มีแฟนหรือแบบอื่นโดยคิดค่าตัว200 บาท2 ชั่วโมงแต่ถ้าเหมาทั้งวันคิด 1,000 บาทจะให้ทิปจะต่อรองก็ได้ตนไม่ติดอะไรขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ